สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมาทำคลิป random นะคะว่า เกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะว่าคุณกับเขานะคะ ครั้งนี้เนี่ยจะเลิกกันขาดไหมนะคะ จะเลิกกันขาดไปเลยไหมหรือว่าจะมีโอกาสได้กลับมาหากันอีกทีนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจบล็อกกันไป ตัดสินใจแบบว่าครั้งนี้คุณจะ move on แล้วนะคะ หรือว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณได้ทะเลาะกันแล้วก็ห่างหายกันไปนะคะ เรามาดูว่า แล้วคุณกับเขาเนี่ยจะเลิกกันขาดหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวหญิงก็จะสับไพ่ก่อนนะ มาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันหน่อยนะว่า ความสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันเป็นยังไงนะคะ สามดาบนะคะใบแรกเป็นสามดาบเลยนะ หญิงขอห้าใบนะ หญิงคิดว่าคุณกับเขานะ น่าจะมีเรื่องทะเลาะกันหรือว่าอาจจะมี เหมือนอารมณ์บาดหมางอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะ หรือว่าเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บ หรือคุณอาจจะทำให้เขาเจ็บนะคะ จนบางทีมันเจ็บปวด เจ็บปวด เจ็บปวดเกินไปอ่ะ เจ็บปวดจน จนอาจจะชาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณถือเหรียญ อืม หญิงรู้สึกว่าคุณ คุณอาจจะเห็นคุณค่าของตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ จริงๆพลังงานสลับกันได้นะ สลับเป็นเขาก็ได้ สลับเป็นคุณก็ได้นะคะ แต่พลังงานมันเหมือนว่าคุณเจ็บมาจนเจ็บจนแบบ เอ่อ จนมันชา พอ พอมันชาแล้วมันก็รู้สึกว่าหันมารักตัวเองดีกว่านะคะ มาให้คุณค่ากับตัวเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สองไม้เท้านะคะ หญิงคิดว่าคุณมีแพลนสำรองนะ ที่จะช่วยทำให้คุณแบบรู้สึกดีขึ้น หรือว่าคุณมีแผนแล้วแหละนะคะ ว่าคุณจะทำอะไร ต่อไปในวันข้างหน้า คุณเตรียม move on แล้วอะ หญิงว่านะ หนึ่งดาบนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งขึ้นนะ คุณรู้สึกว่า ตอนนี้คุณ คุณไม่ได้อยากได้เขาขนาดนั้นแล้ว หรืออาจจะเป็นพลังงานของเขานะ แต่สถานการณ์โดยรวมอะ หญิงว่ามันเจ็บ เจ็บจนรู้สึกว่าแข็งแกร่งขึ้นมาแหละนะคะ เจ็บจนรู้สึกว่าอยู่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ Emperor นะคะ หรืออีกในนึงนะคะ หน้าที่การงานของคุณเนี่ยอาจจะกำลังรุ่งก็ได้นะ หรือว่าคุณอาจจะมีแพลนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือแม้กระทั่งว่าคนที่คุณดีลด้วยเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่อีโก้สูงนะคะ เป็นคนอีโก้สูงที่ทิดแรงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะอยู่ในตำแหน่งงานที่ใหญ่แล้วนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจได้ไหม ได้นะคะ แล้วตอนนี้มันแทนที่มันจะเป็นความรักอะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ไพ่เล่ามาคือ มันไม่ค่อยมีความรักเลย <laughs> นะคะ มันมีแต่ความเจ็บปวดเจ็บใจ อืม เฉยชาอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเจ็บบางทีมันชินนะคะ เจ็บจนชินอะไรทำนองนั้นนะ ทีนี้นะคะ แล้วก็มาดูเพิ่มนะอีก ห้าใบนะ หญิงคิดว่าคุณน่าจะมองไปข้างหน้าแล้วแหละ มองไปข้างหน้ามอง มองไปถึงอนาคตข้างหน้าว่า ถ้าคุณยังอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อัศวินถือถ้วย แต่หญิงคิดว่าเขาอะ เขาค่อนข้างที่จะคอมโพรไมซ์นะ คือแบบค่อนข้างประนีประนอม ค่อนข้างที่จะตามใจคุณ ค่อนข้างที่จะทำเหมือนกับว่าเขาใส่ใจคุณ ยังสนใจคุณอยู่นะคะ ยังพยายามเข้าหาคุณ อาจจะยังไม่มีอะไรมากมายนัก แต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งคุณไปอะ แล้วเขาก็อยากจะเข้ามาหาคุณนะ อยาก อยาก อยากจะไปต่อกับคุณนะ ตัวเขาเองอะนะคะ แต่คุณไม่เอาแล้วอะ คุณรู้สึกว่าคุณ คุณพอแล้วอะ คุณเข้มแข็งมากขึ้นนะ รู้สึกว่าแบบที่ผ่านมาคุณเจอมาเยอะแล้วหญิงคิดว่าคุณเจออะไร เพราะว่าใบแรกมันเป็น มันเป็นสามดาบอะนะคะ มันทำให้ความรู้สึกว่าคุณไม่อยากได้เขาแล้วอะ The Sun คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะ มันไม่มีคำว่าเลิกนะในเนี้ย แต่มันเหมือนกับว่าไม่เอาอะ <laughs> ไม่มีคำไม่ ไม่มีคำว่าเลิก แต่รู้สึกว่าแบบ คุณไปแล้วอะ คุณไม่ได้บอกเลิกเขา หรือว่าคุณอาจจะไม่ อาจจะบอกเลิกแล้ว แล้วแบบมันไม่เคลียร์ แต่คุณก็ไม่สนใจแล้วอะไรเงี้ยนะคะ คุณ คุณไปละ โอเค มาดูซิว่า ถ้าคุณไปเนี่ยนะคะ คุณจะ จะไปจากเขาได้ไหมนะ คุณจะไปจากเขาได้ไหม คิงถือไม้เท้านะคะ หญิงว่าคุณ ตอนนี้โฟกัสของคุณไม่ได้อยู่ที่เขาละ โฟกัสของคุณเหมือนคุณมีแผนจะทำอะไรสักอย่างกับชีวิตของคุณโดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ แปดเหรียญนะคะ อืม คุณมีแผนจะทำงานทำเงินน่ะ เขา เขาอยู่นอกกรอบความคิดคุณมากเลยนะ คือคุณแบบ ถามว่าคุณเจ็บไหม คุณเจ็บ แต่คุณเหมือน เหมือน เหมือนรู้ว่าคุณควรจะทำอะไรก่อนน่ะ คุณหันหลังแล้ว แปดถ้วย คุณไม่เอาแล้วอะ ห่างหาย พัดพรากห่างเหินนะ รู้ แต่หญิงรู้สึกว่าคุณ คุณไม่ได้แบบทะเลาะอะไรกันนะ อาจจะมีเรื่องกันก่อนหน้านี้ แต่ตอนหลังมาหญิงรู้สึกว่าคุณคุยกันดีแล้ว แล้วคุณก็ คิดไปคิดมาแล้วว่ามันไม่ใช่อ่ะนะคะ The Fool หรือว่าคุณมีแผนจะไปเที่ยวเดินทางใช้ชีวิตนะคะ คุณคุณปลดปล่อยตัวเองจากตรงนี้ได้แล้ว มันอาจจะไม่เหมือนทุกครั้งนะ คือก่อนหน้านี้ดูคุณเจ็บนะ ดูคุณเจ็บ ดูคุณปวด ดูคุณมีแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความรู้สึกเจ็บกว่านี้ แต่ตอนนี้คุณขึ้น The Fool อ่ะ <laughs> The Fool เป็นไพ่หลั่นล้ามากเลย เป็นไพ่ไม่คิดอะไรเยอะ เป็นไพ่ปลดปล่อยตัวเองได้ เป็นไพ่ที่สนุกสนาน เป็นไพ่ที่ คิดแต่เรื่องบันเทิงของชีวิตอ่ะ หญิงว่าคุณน่าจะ move on ได้แล้วแหละ คุณเฉยแล้วนะคะ คุณไปละ คุณไปได้นะคะ คุณ move on ได้นะ คุณ move on ได้คุณสบายสบายชิลมากนะคะ เหมือนคุณไม่รักเขาแล้วอ่ะ <laughs> หรือบางทีมันอาจจะเสียความรู้สึกจนจนความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมีให้เขามันหมดไปแล้ว คุณอาจจะไปรู้อะไรบางอย่างมานะ หรือคุณอาจจะ ตื่นรู้ก็ได้ หรืออาจจะไปรู้อะไรสักอย่างมาแล้วทำให้คุณรับไม่ได้แล้วคุณก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาดูว่า ถ้าคุณไปแล้วอ่ะ แล้วบทสรุปอ่ะมันจะเลิกกันขาดไหมนะคะ จะเลิกกันขาดไปเลยไหม คิงถือเหรียญนะ คุณกำลังจะมีโชคด้านเงินแน่เลยอ่ะ คุณจะเลิก กันขาดเลยไหม สามไม้เท้านะคะ ต่างคนต่างอยู่นะ ห่างไกลอยู่นะ นะคะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนิ่งนะคะ เขาก็ไม่ตื้อคุณนะ อืม เริ่มต้นใหม่นะคะ เด็กถือเหรียญ เจ็ดไม้เท้านะคะ ต่างคนต่างอยู่อ่ะ น่าจะขาดกันเลยนะ Empress นะคะ เออ มันให้ความรู้สึกเหมือนว่าพอ พอ พอไม่มี พอไม่มีกันและกันนะ ค่อยมาเห็นคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีไพ่เลิกลากันขาดนะ เหมือน เหมือนกับแบบว่า เอ่อ พอมันห่างกันไป ก็ต่างคนต่างอยู่ ต่างใช้ชีวิต ต่างทำหน้าที่นะคะ ต่างอยู่ในที่ของตัวเอง ทำงาน เก็บเงิน ท่องเที่ยว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และอีกอย่างนึงที่หญิงรู้สึกก็คือ พอมันห่างกันไปอะ มันคิดถึงกันว่า เออ เหมือน เหมือนกับคุณเองก็รู้สึกว่า เออ คุณก็คิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเริ่มจะมีค่าหลังจากนั้นนะคะ แล้วมาดูกันว่า แล้วเป็นอย่างเงี้ย คุณจะพบรักใหม่หรือคุณจะได้กลับมาหากันนะ เพราะไพ่ขาดมันยังไม่ขึ้นนะ ถ้า เดี๋ยวมาดูกันหรือมันจะขาดกันไปเลยนะคะ เจ็ดดาบ จะเลือกห้าใบเลยนะ แล้วก็อ่านสรุปเลยนะคะ หกไม้เท้านะคะ The Star นะคะ แม่หมอหิวข้าวเลยให้ทาย สามถ้วยนะคะ สิบไม้เท้านะคะ โอเค มีสองกรณีนะ ก็คือนะคะ กรณีแรกเนี่ย คุณอาจจะไปเจอรักครั้งใหม่นะคะ พอคุณเลิกกันไปห่างหายกันไป มันก็จะต่างคนต่างอยู่นะ แต่ว่ามันมีการแอบส่องกันทาง ทางโซเชียลนะคะ หรืออาจจะมีการสอบถาม เอ่อ ความเป็นอยู่ผ่านเพื่อน ผ่านที่ทำงาน หรือว่าผ่านคนรู้จักนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือ มันยังมีการแอบห่วง แอบดู แอบส่องอะไรกันอยู่นะคะ ทีนี้นะคะ พลังงานเนี่ยเป็นเนื้อคู่นะ เพราะว่าเป็นสามถ้วยนะคะ ถ้า หญิงคิดว่าคุณจะห่างกันนานอยู่นะ ถึงจะเป็นเนื้อคู่ ห่างกันไปสักพักใหญ่อย่างน้อยก็หกเดือนนะคะ หกเดือนเจ็ดเดือนได้นะ เอ่อ ถ้าคุณเป็นคู่กันจริงๆ คุณจะกลับมานะคะ แล้วความรักครั้งนี้ก็ได้ลงเอยกัน อันนี้คือ ถ้าดวงคุณเป็นคู่กันจริงๆ เท่านั้นนะ เพราะว่าหญิงรู้สึกว่าคุณ คุณไม่เอาแล้วจริงๆ ยกเว้นว่าโชคชะตานะคะ จะเหวี่ยงมาให้เจอกันอีกครั้ง กรณีที่สองนะคะ ถ้าคุณไม่ใช่คู่กัน แน่นอนคุณเจอคนใหม่ คุณเจอคนใหม่ที่ใช่ เจอเนื้อคู่แท้ของคุณ แล้วมีความสุขมากนะคะ มันจะแบบ มันจะหลุดเลยอะ หลุดจากคนนี้ไปเลย แล้วคุณก็จะเจอคนใหม่ที่เป็นรักแท้ แต่ถ้าคุณเป็นคู่กับเขาคนนี้จริงๆ คุณก็จะกลับมาแล้วได้ลงเอยกันจริงๆเหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะ มาดูว่าไพ่นะคะ อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมเนาะอัศวินถือดาบนะคะ มันให้ความอารมณ์แบบมุ่งมั่นเนาะ เหมือนคุณ คุณตั้งใจอะไรไปแล้วอ่ะ ก็ให้คุณทำให้สำเร็จนะคะ จะเป็นในเรื่องงานที่คุณ ที่คุณคิดไว้นะ สี่ไม้เท้านะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ Justice นะคะ Chariot นะคะ คุณอาจจะดีลกับต่างชาติทหารตำรวจสจ๊วตนักบินนะคะ ไพ่แนะนำว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ความรักมันแบบมันมันมันไม่ไหวอะนะคะ มันไม่โอเค คุณก็ไปโฟกัสในเรื่องของงานก็ได้ ตอนนี้งานคุณกำลังจะรุ่ง และโปรเจกต์ใหม่ที่คุณกำลังคิดน่ะ โปรเจกต์ใหม่ที่คุณกำลังคิดที่จะทำนะคะ มันจะประสบความสำเร็จดีมากหญิงคิดว่าคุณไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะ <coughs> ขอโทษค่ะ แล้วก็หญิงคิดว่าคุณไม่ได้ทำงานอย่างเดียว และงานที่คุณทำก็ฝีมือคุณล้วนๆด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องสู้อะสู้เพื่อให้แบบความฝันของคุณสำเร็จ แล้วมันจะสำเร็จด้วยนะคะหญิงคิดว่าคุณน่าจะทำธุรกิจหรือตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ หลังจากที่คุณไม่ได้แบบโฟกัสเรื่องงานแล้วเอ้ยเรื่องเขาแล้วอะมันมีมันมีเรื่องบางอย่างที่มาทดแทนเรื่องของเขาอะนะคะ ทีนี้นะคะมาดูไพ่ Oracle นะ Calling in your soulmate นะคะ หญิงคิดว่าคุณอาจจะแบบอธิษฐานนะ อธิษฐานทุกวันนะคะทำ affirmation ทุกวันว่า แล้วก็ทำ visualization ด้วยว่าคุณแบบต้องการความรักแบบนั้นแบบนี้ หญิงคิดว่าไพ่ใบนี้มันเป็น มันเป็น มันเป็น เขาเรียกอะไรอะ่ะ มันเป็นจุดหมายใหม่ของคุณน่ะ ก็คือคุณอาจจะอธิษฐานว่าถ้าเป็นคู่กันจริงๆ แล้วค่อยแบบให้มันให้มันดีไปเลยได้ไหม ถ้าไม่ใช่คู่ขอให้เจอคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะฮันนีมูนคุณจะพบกับความสุขนะ การตัดสินใจครั้งนี้หญิงว่าคุณตัดสินใจดีแล้วนะคะ แล้วหญิงสัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้เศร้านะ คุณเจ็บใจแต่คุณไม่ได้เศร้านะคะ คุณปล่อยได้อะ Keep an open mind นะคะ เปิดใจนะคะ เปิดใจ บางทีสิ่งที่เราคิดมันก็ไม่เหมือนสิ่งที่เราหวังหรอกนะคะ มันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราหวัง แต่ไม่เป็นไร มันอาจจะดีแล้วนะคะ Forgiving and learning นะคะ หญิงคิดว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์เหมือนกันที่คุณจะติดต่อติดจะตัดขาดกันไม่ได้นะคะอย่างที่หญิงบอกว่าเป็นกรณีที่คุณเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ คุณอาจจะเลิกกันไม่ได้อะเพราะว่ามันต้องกลับมาหากันอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าช่วงนั้นถ้ามันไม่ได้เลวร้ายเกินไปนะคะ คุณก็แนะนำไพ่ก็แนะนำให้คุณให้อภัยนะคะ เผื่อเขาจะเรียนรู้หรือคุณจะได้เรียนรู้ว่าเมื่อก่อนมันมีเรื่องอะไรที่มันไม่โอเคนะคะ แล้วก็มาปรับใช้ในปัจจุบันนะ ถ้าคุณเป็นคู่กันจริงๆ คุณจะได้กลับมาหากันแล้วจะได้ลงเอยกันแน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ใช่คู่กัน คุณจะเจอคนใหม่เหมือนกันที่รักคุณจริง แล้วก็เป็นเนื้อคู่กันจริงได้ลงเอยกันแบบ happy ending นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าคุณหรือเขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ราศีมังกรนะคะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีกรกฎนะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ดีมาได้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะแปะไว้ที่ description ด้านล่างนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบดูคลิปสั้นๆนะคะ สนุกสนุกหญิงก็มีช่อง TikTok นะคะ มี TikTok หลักก็จะเป็นที่เห็นหน้าหญิงนะคะ อันนั้นก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวผ่านตัวหญิงนะคะ แต่ว่าอีกช่องนึงก็จะเป็นโชว์หน้าไพ่นะคะ ให้ทุกคนได้เห็นไพ่ที่หญิงแบบมีนะคะ ว่าแบบหน้าไพ่สวยแค่ไหนก็ไว้เสพสินแล้วกันนะคะ อีกช่องนึง แล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้หญิงบริหารเวลาว่าได้แล้วนะคะ ก็จะกลับมาทำ YouTube เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้นะคะ แล้วก็ทุกๆวัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ